อีกกรณีหนึ่งครับท่านผู้ชมครับอันนี้อาจจะเป็นเรื่องของความรัก
ตำรวจโรงพักสัตหีบอำเภอสัตหีบชลบุรีได้รับแจ้งจากวัดสัตหีบเมื่อวานนี้ช่วงตอนบ่ายนะคะว่ามีคนฆ่าตัวตายภายในห้องน้ำหลังศาลาหนึ่งเมนวัดสัตหีบหลังได้รับแจ้งตำรวจไปตรวจสอบในจุดเกิดเหตุพบผู้เสียชีวิตชื่อคุณทวัฒน์อายุ หกสิบสอง ปีในสภาพคือสวมชุดกีฬานอนหงายเสียชีวิตอยู่กับพื้นห้องน้ำมือทั้งสองข้างเนี่ยกำแน่นตามตัวพบน้ำยาฆ่าหญ้าเต็มตัวไปหมดแล้วก็ใกล้ๆกันกับร่างของคุณทวัฒน์นั้นพบขวดน้ำยากรัมม็อกโซนในสภาพที่เปิดใช้งานแล้วแล้วก็มีน้ำยาฆ่าหญ้าเหลืออยู่ครึ่งขวดตำรวจก็เก็บเอาไว้เป็นหลักฐานนะคะถามไปที่ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่หนึ่งตำบลสัตหีบทราบว่าคุณทวัฒน์ผู้เสียชีวิตเนี่ยเป็นอดีตพนักงานของธนาคารแห่งหนึ่งมีความสนิทสนมใกล้ชิดกับนายทหารเรือท่านหนึ่ง อยู่ด้วยกันมานานกว่าสิบปีกับนายทหารเรือท่านนี้นะคะจนกระทั่งเมื่อสามวันที่แล้วนายทหารเรือเนี่ยท่านมาเสียชีวิตลงด้วยโรคมะเร็งตัวคุณทวัฒน์ผู้เสียชีวิตก็นำศพของนายทหารเรือท่านนี้มาตั้งสวดอภิธรรมที่ศาลาหนึ่งที่วัดแห่งนี้เนี่ยแหละตัวผู้ใหญ่บ้านบอกตนก็มาร่วมงานตัวคุณทวัฒน์เนี่ยบ่นกับผู้ใหญ่บ้านตลอดบอกไม่อยากจะอยู่แล้วอยากจะตายตามกันไปเพราะว่าคิดถึงแล้วก็รักมากนะคะตัวผู้ใหญ่บ้านบอกก็พยายามปลอบคุณทวัฒน์จนคุณทวัฒน์มีอาการดีขึ้นกระทั่งช่วงตอนบ่ายมีคนโทรศัพท์มาแจ้งว่าคุณทวัฒน์กินยาฆ่าหญ้าเสียชีวิตอยู่ที่หลังศาลาซึ่งตั้งศพนายทหารเรือที่คุณทวัฒน์นั้นอยู่ด้วยกันประมาณสักสิบปีเนี่ยนะคะก็เสียชีวิตไปอีกคน
แสดงความเสียใจกับครอบครัวครับ อ๋อสามเหตุการณ์นะครับ
ถ้าตอนนี้อยู่เสีย ตั้งอยู่ศาลาหนึ่งเนี่ย วันที่เสียวันแรกอะบอกว่าจะฆ่าตัวตายจะฆ่าตัวตายตาม แล้วก็จะเผาตัวตายเผาบ้าน เออนั่นแหละผมก็เอาตำรวจจากโรงพักมาจะมา เออรื้อบ้านแต่ไม่เจอเขาแล้ว แล้วก็เนี่ยก็ ระวังกันอยู่เหมือนกันว่ากลัวแกจะเผาบ้านเพราะแกบอกว่าแกจะฆ่าตัวตาย อืม
ช่วงหน้ากลับมาว่ากันต่อครับ เจ็ดนาฬิกาสามสิบแปดนาทีเรื่องเล่าเช้านี้ครับ